สวัสดีครับ สวัสดีเนาะครับผม สวัสดีพี่ สวัสดีน้อง นี่กันมาพ้ออีกแล้วครับ พ้ออัปเดตกบเนาะครับเนาะ ลูกอีฮวกครับ เลี้ยงได้ 10 มื้อนะครับ หลังจากฟักเป็นโต พามาอัปเดตมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ กับอีสานบ้านนอกเฮาครับ มื้อนี้ มีผมก็สิมาเปลี่ยนน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ น้ำเริ่มเขียวแล้วครับ เดี๋ยววิธีการเปลี่ยนน้ำของผมก็คือ วิธีสังเกตนะครับเนาะ ถ้าเริ่มมีฟอง น้ำเริ่มเขียว ที่จริงน้ำเขียวนี่บางครั้งมันก็บ่แม่นน้ำเสียเสมอไปเนาะครับ มันเขียวตามถูกแดด หัวอาหารแล้วมันก็เขียว บ่เหม็นนะครับ กลิ่นก็บ่ค่อยมีครับ บางครั้งมันก็เขียว ถึงบ่ได้เลี้ยงหยัง ถ้าตากแดดไว้โดนๆ ผมก็เห็นมันก็เขียวคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่เราต้องสังเกตฟองครับ บางครั้งออกซิเจนมันก็สิเบิด เราก็ต้องเปลี่ยน แต่วิธีเปลี่ยนของผมนี่ ผมสิบ่เอาออกเบิดครับ เพื่อป้องกันยังให้มันเหลือน้ำเก่าอยู่เนาะครับ ให้มันได้กลิ่นน้ำเก่าอยู่ ถ้าเกิดเราเอาน้ำใหม่ใส่บางครั้ง ผมก็บ่รู้เนาะ ถ้าย้านมันน็อกน้ำไปจั่งซี้ครับ นี่ครับ ผมก็มาถอด ผมก็เฮ็ดแนวรองไว้จั่งซี้ครับ กันไว้ เพื่อโตมันสิออกมา นี่ผมก็เฮ็ดท่อแบบรูน้ำล้นครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันจั่งสิเห็น เริ่มใหญ่ เริ่มมีกลิ่นกันบ้างแล้วครับ ครับ วิธีเปลี่ยนผมก็สิถอดนี่ออกเนาะ สิมานี่ครับ เพื่อป้องกันการ ถูกน้ำทั่งตายนะครับ น้ำฟกช้ำ เราต้องรองน้ำกะละมังไว้จักหน่อย ก็ได้10 มื้อแล้วครับ ถ้าแม่นเรียนก็ใกล้เข้าป.1แล้วครับ ช่วยจบหลักสูตรครับอีกโดน ไปกันเรื่อยๆครับ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ประสบการณ์ดีครับ ตอนนี้ปัญหายัง บ่พ้อ อยู่นะครับ ยังบ่เจอ ยังบ่มีปัญหาหยังเข้ามาเทื่อ เวลาฝนตกแรงๆผมก็สิเอานี่ครับ สังกะสีมาปิดไว้จักหน่อย เพื่อให้บ่ให้น้ำฝนมันลงครับ บ่ให้มันลงหลายเกิน ถ้ามันลงหลายเกิน ผมย้านมันน็อกน้ำตายครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้หัวอาหารแล้วครับ พาวันนี้ครับ ให้เกรดบ่ เขาเขียนว่าอาหารลูกอ๊อดนี่ครับ ใช้เลี้ยงลูกอ๊อด ลูกกบอายุ2 สัปดาห์ ครับ มีโปรตีนนี่ครับ 40% ไขมัน 4 ความชื้น 12 ครับ กาก 4 นี่เป็นอาหารสำหรับ ลูกกบลูกอ๊อดนะครับ ฮวกเฮานี่แหละ นี่ผมซื้อมาในราคา140 บาทครับ 2 กิโล ก็บ่ค่อยเปลืองครับ แรกๆก็ได้ นี่นะถุงนี้น่าจะเลี้ยงได้ไปฮอด เป็นกบพู้นล่ะครับ กบน้อย บ่เปลืองปานใดดอกครับ เพราะว่าผสมกันเนาะครับ ใส่เลี้ยงผสมกับ หัวอาหารเม็ดใหญ่ครับ ผมบ่ได้เอามา ขออนุญาต เปิดก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ ผมก็สิได้เลี้ยงคู่กันเนาะครับเนาะ อันนี้บ่ต้องให้หลายนะครับ เม็ดใหญ่ มันอยู่ได้โดนครับ อันนี้อยู่ได้ แป๊บเดียวนะครับ เพราะมันเม็ดน้อยละลายง่าย ส่วนนี้สิให้มันอยู่โดนให้มันกินไปเรื่อยๆครับ จนฮอด หลายชั่วโมงอยู่ครับ ผมมาสังเกตเบิ่ง ได้ประมาณครึ่งมื้อครับ ให้มันเล็มกินไปเรื่อยๆ คู่กันเนาะครับเนาะ สองอย่างนี้เป็นของผม สูตรของผม ที่ผมให้ แล้วก็มีไข่เนาะครับ ยามมื้อแลงก็ไข่เหลือง เอามาโยนให้มื้อละฟองครับ ก็บ่เปลืองครับ แค่มื้อละฟอง 10 กว่าหน่วยครับ รวมแล้วก็จนฮอด ผมสิให้ไปประมาณ 20 มื้อครับ ไข่ ผมให้แต่ยามช่วงแลงครับ จากนั้นผมก็สิเซาครับ ให้หลายกว่านี้มันจะเปลืองครับ ช่วงนี้ไข่แพง นี่ผมซื้อมา 140 บาท ผู้ใดหาซื้อบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำร้านเกษตร ร้านขายหัวสัตว์ใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ มันจั่งจะมี หรือผมเห็นในลาซาด้าก็มีครับ แต่ก็สิแพงกว่านี้แหน่จักหน่อย ประมาณเท่าใดบุล่ะ ช้อปปี้ ลาซาด้า ไปเบิ่งเนาะครับ เขาแบ่งกิโลหนึ่งก็มี หรือผู้ใดอยากได้ใส่หัวอาหารปลาดุกเลยก็ได้ แต่ว่าคุณค่าโปรตีนมันจะน้อยนะครับเนาะ ซุมเป็นโตกบแล้วค่อยให้หัวอาหารปลาดุกก็ได้ครับ ผมก็เลี้ยงจั่งซั้นล่ะครับ ปีกายนี่ บางคนก็ว่าใส่หัวอาหารกบเลี้ยง หัวอาหารปลาดุกมันบ่ใหญ่ ผมเลี้ยงปีกายนี่มันก็ใหญ่ครับ บ่มีปัญหาหยัง เดี๋ยวน้ำมันลดก่อนครับ จั่งมาเบิ่งใหม่ นะครับ ฮวกอายุ 10 กว่ามื้อครับ ที่มันออกมา ผมตรงไว้ครับ พาเบิ่งว่าโตมันส่ำใดละ นี่ครับ อายุ 10 วันเนาะครับ ฮวกกบ บ่มันสิตายซะบ่พี่น้อง ฟ้าวลงกันครับบัดนี้ นี่ครับ อัปเดต ปล่อยลงบ่อเก่าครับ ปล่อยลง ตอนนี้น้ำยังบ่ออกหลายครับ ผมย้านมันตาย โอ้ บ่แม่นสิตายอยู่บ่น้อบาดนี้ แย่ๆ ครับ เดี๋ยวลงกันครับ อย่าตายเด้อ เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ผมอยากเอาออกไป เปล่งน้ำออกไป ตอนนี้ก็มีตัวปีนท้องแล้วครับ หวังว่ามันสิบ่ตายหลายเนาะครับเนาะ มันเหย้าน้ำ กินกันแล้วครับบาดนี้ อ้าว ตัวตายก็ถืกกินครับบาดนี้ หวังว่ามันสิตายบ่หลายเนาะครับ บางอย่างนี่ นะครับ การคัดตัวพร้อมครับ ตัวใดอ่อนแอก็ตายไปครับ เหลือไว้แต่ตัวแข็งแรงล่ะ น้ำก็นั่นท่อน้อยครับ มันเลยออกช้าแหน่ ผมก็สิบ่ถ่ายออกเบิดแล้วครับเนาะ ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เพราะว่ามันออกไข่น่ะบ่กี่ตัวครับ เอาลง ผมเอาลงจักตัว 7 ตัว เอาลง 7 ตัวก็จริง แต่ตัวที่ไข่น่ะ เห็นท้องที่มันแวบๆ น่ะก็สี่ห้า สามสี่ตัวครับ ตัวแม่ อาจจะได้ฮวกส่ำนี้ก็ถือว่าดีครับ ถ้าใหญ่นี่ก็เลี้ยงลงไปครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายน้ำอีกก่อนนะครับ จักหน่อยครับ ค่อยมาเบิ่งกันต่อ ครับ ตอนนี้ก็พอแล้วครับ ผมบ่เอาออกหลายกว่านี้แล้วครับ เหลือน้ำเก่าอยู่จักหน่อยครับ แล้วผมก็สิเติมน้ำใหม่เข้าไปครับ เติมน้ำใหม่หลายกว่าน้ำเก่าครับ แต่ว่าผมสิเติมแบบนี้ครับ ผมสิเจาะรูใต้ท่อใหญ่นี่ครับ ผมสิใช้สายท่อน้อยสูบเข้าไป แล้วมันสิเป็นเส้นเป็นเส้นลง เพื่อเพิ่มออกซิเจนพร้อมครับ เดี๋ยวไปเปิดน้ำกันครับบาดนี้ นี่เนาะครับ เพื่อมันเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำพร้อมครับ เฮ็ดเป็นสายลงมาเนาะ เพื่อเติมน้ำ เป็นการเพิ่มออกซิเจนบำบัดน้ำไปในตัวครับ โอ้ ตอนนี้กินกันนะครับ กินตัวที่ตายไปบางอย่างครับ ผมบ่รู้ว่ามันเร็วหรือช้าเนาะครับเนาะ ผมก็เพิ่งเลี้ยงครั้งแรก แต่สำหรับผมก็ถือว่าธรรมดามั้ง ผมบ่รู้ว่ามันจักมื้อเนาะครับ จั่งสิเป็นโตใหญ่ที่พอกิน เป็นขานี่ก็ใช้เวลาจักมื้อ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อครับ ผมไปเบิ่งคลิปของเขาเจ้าคลิปผู้อื่น หาลางเทื่อ2 อาทิตย์โตบักใหญ่ จักจั่งใดเนาะครับ ผม10 มื้อแล้วก็ยัง ก็บ่รู้ว่าใหญ่เร็วหรือใหญ่ช้า เริ่มกัดกันแล้วครับ ผู้ใดสิมีหยังแนะนำก็แนะนำมาเด้อครับ ผม มืออาชีพครับ เขามาเบิ่งแล้วก็มาแนะนำผมแหน่ เลี้ยงครั้งแรกครับผม ตอนนี้เริ่มกัดกันแล้วครับ เปลี่ยนน้ำ ต้องให้หัวอาหารมันแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อครับ พี่น้องครับ ครับ ช่องบ้านๆหากินวิธี อยู่แบบแพ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกละบาด อยู่แบบพอเพียงครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ เลี้ยงทุกอย่างที่กิน บางเที่ยก็อันห่าลางอันก็บ่ได้เลี้ยงครับ เลี้ยงพอได้อยู่ได้กินครับ อนาคตก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พื้นที่ยังน้อย พื้นที่ยังบ่หลายเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามให้นำ พ้อกันเนาะครับเนาะ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ พ้อกันคลิปหน้าพู้นล่ะครับ สวัสดีครับผม